ทุกคนเมื่อแดดเมืองไทยแรงผลที่ตามมาคือ ทุกคน แดดแรงขนาดนี้นะคะ ผิวเราอาจจะไหม้อาจจะเสียก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะเวลาออกแดดนะคะ เราจะต้องนะคะ มีอะไรกันแดดนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีตัวช่วยนะคะ ที่จะบำรุงผิวนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะต้องมีตัวช่วยเด็ดจ้า นะคะ เดี๋ยวครูพินจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ากินทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ตามมาจ้า นี่เลยทุกคนค่ะตัวช่วยนะคะ ดูแลผิวที่ครูพินกินทุกวันนะคะ กับตัวนี้เอสเซน่าจ้านะคะ บอกเลยว่าเขาเป็นสเต็มเซลล์ผลไม้นำเข้าจากเยอรมันเลยนะจ๊ะ นี่ซองเขาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะนะ ก็นะคะกำลังจะออกไปข้างนอกก็กินเลยละกันนะคะ เพราะว่า แดดเมืองไทยแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ฉีกแล้วก็เทกินได้เลยนะคะ นี่เลย ฟึบ เอสเซน่าราชินีอาหารเสริมนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะทุกคนค่ะซองเขาเป็นสีขาว ไม่ใช่ซอง ผงเขาเป็นสีขาวแบบนี้เห็นไหม นี่เลยค่ะ ฉีกเทกินได้เลย เรื่องความใส ออร่าของผิวยกให้เอสเซน่าเลยนะคะสำหรับใคร นะคะที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระกินแล้วนะคะ สิวจะหาย เซลล์ตรงไหนเสียซ่อมตรงนั้นค่ะ กับสเต็มเซลล์เอสเซน่านะคะ จาก TSW บอกเลยค่ะว่าเลิศมาก เอสเซน่าสุดยอดราชินีอาหารเสริม เขายังมีสารสกัดกรดอะมิโนตัวนี้นะคะ แอลกลูตามีนช่วยเพิ่มความเปล่งปลั่งให้กับผิวพรรณเพิ่มความเป็นหนุ่มสาวให้กับเราด้วยค่ะ และยังมีสารสกัดมะเขือเทศสีขาว ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีที่ทำให้เกิดผิวสีเข้ม และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับเราด้วยนะ